Okay, let's go.
ค่ะพี่ไบร์ทค่ะวันนี้มาร่วมงานค่ะ
ครับ ครับผมครับวันนี้ก็มาร่วมงานครับผมเป็นงานภาพยนตร์รอบสื่อครับกัปตันอเมริกา Brave New World ครับผมกัปตันอเมริกาภาคใหม่ฮะ
อ่า
วันนี้สีน้ำเงินเลยครับ
วันนี้ฝั่งสีน้ำเงินค่ะพี่ไบร์ท
ครับวันนี้มาในผมผมมาทีมกัปตันอเมริกาครับผมแบบว่าเป็นแฟนกัปตันอเมริกาตั้งแต่ภาคแรกๆเราอยู่อีกทีมไม่ได้อยู่แล้วครับยังไงก็ต้องอยู่ทีมน้ำเงินครับ
เราก็มีความคาดหวังกับภาคนี้ยังไงบ้าง
ครับ จริงๆตัวอยู่กัปตันอเมริกาแต่ว่าความคาดหวังจริงๆผมตื่นเต้นกับ Red Hulk มากๆครับคือ Harrison Ford เขาเป็นเหมือนเขาคือ legend ของวงการนะถ้าเขาเลือกจะกลับมารับบทนี้เลือกจะกลับมารับเล่นหนังเรื่องนี้ผมว่าหนังเรื่องนี้มันต้องพิเศษมากๆแน่นอน
อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เป็นวันดีๆด้วยที่เขาจะเข้า
ครับ
เออวันหยุดด้วยแล้วก็วัน
วันแรก
ครับใช่พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้เป็นวันหยุดของทุกคนนะมาฆบูชาอย่างเมื่อกี้อุ้ยขอโทษครับ <laughs> อย่างเมื่อกี้ที่พี่ญี่ปุ่นบอกเลยนะฮะก็มาฆบูชาอย่าลืมมาดูกัปตันอเมริกากันที่ทุกโรงภาพยนตร์ครับผมแล้วก็ทุกโรง IMAX ด้วยเหมือนได้ยินว่าวันแรก IMAX เต็มหมดแล้วก็อย่าลืมไปหาโอกาสดูนะครับ
อ่าอ่าอ่าอย่างล่าสุดเราเพื่อนเราก็ชวนไปเป็นคงเป็นเขย
ครับ
นะ
<laughs> เออพอดี มีคุยกันอยู่แล้วไปเตะบอลกับกัฟมาแล้วกัฟก็มีเล่าให้ฟังเรื่องเรื่องโปรเจกต์เนี้ยว่าแบบเขากำลังจะไปเล่นนู่นนี่นั่นพอเห็นข่าวออกมาก็เลยแบบอดแซวไม่ได้ฮะ <laughs> ต้องสักหน่อย
เราแซวยังไงบ้างคะ
ครับก็หมายถึงว่ารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเขาจะต้องแบบ บทเขาจะต้องแบบไปตกหลุมรักพี่สาวชาวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็เลยไปแซวหน่อยว่าเฮ้ยไปเป็นเขยญี่ปุ่นแล้วเหรอวะอะไรเงี้ย
เขาแซวเราก็แซวเรากลับนะ
ครับ
ชวนไปเป็นเชิงเป็นเขยเรายังไง
ครับ ก็ ก็ก็ก็ญี่หน้าเหมือนญี่ปุ่นอยู่ครับได้
อ่านึกว่าจะตอบว่าเอ้ยเขยไทยดีกว่า
<laughs> ได้ได้หมดเลยครับ
เออแต่ว่ากับก้าวใหม่ของพี่กราฟเองค่ะรู้สึกไงบ้างคะ
ตื่นเต้นครับคือ คือผมจริงๆรู้รู้รู้ข่าวนี้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลัฟจะไปเล่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็มีคุยกันเรื่องต่างๆว่าแบบเอออะไรไงไงอะไรเงี้ยก็รอดูครับผมว่ามันเป็น มันเป็นเรื่องดีๆของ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 พวกเราด้วยแหละที่มีโอกาสได้เห็นนักแสดงไทยไปเล่นแบบนำในบทนำในซีรีส์ของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยผมว่าเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นครับ
สำหรับพี่กราฟพี่กราฟก็มีแล้วพี่ไบร์ทมีแบบติดต่อมาไหมคะแบบต่างประเทศ
ครับ เอ่อรอดูครับรอดูครับรอดูครับแต่
อ่ามันมันจะอุบไว้นะคะเหมือนว่าไม่กล้าพูดก็จะพูด
ครับ ใช่แต่ว่ามีเอ่อ เดี๋ยวรอดูครับ
มีพิรุธมากเลยค่ะเมื่อกี้เออ
เออมีคนรู้เออ
แต่ว่าเราบินบ่อยเหมือนกันแบบว่า
มันยัง
ครับ
อยู่ไทยบ้างไหมอะไรยังไงดีกว่า
ไม่ค่อยครับเอ่อไปไปกับกลับครับเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดือนนี้เดี๋ยวก็ต้องไปเอ่อลอนดอนแฟชั่นวีคกับเบอร์เบอรี่ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไปอังกฤษอีกแล้วครับ
ที่ว่าบินบ่อยนี่บินบ่อยต่อเดือนมากสุดกี่ครั้ง
ปีที่แล้วผมนับ flight ผมปีเดียวเหมือนจะยี่สิบหก flight อะไรเงี้ย
โอ้อันนี้ไปต่าง
เดือนละเดือนละสองครั้งอะไร ใช่แล้วคิดว่าปีนี้ ปีนี้น่าจะอยู่ต่างประเทศเยอะขึ้นครับแต่ว่าจำนวน flight จะลดลงไปทีอาจจะนานขึ้นหน่อยอะไรเงี้ย ครับ
แต่ว่ แต่ว่าเราก็ enjoy
Enjoy มากครับผมรู้สึกว่าการได้เจอการได้เจอคนใหม่ๆได้เจอทีมใหม่ๆได้ทำงานในสภาพแวดล้อมใหม่ๆได้ลองทำอะไรใหม่ๆมันทำให้เราอยากตื่นขึ้นมาทำงานทุกวันมัน challenge ตัวผมในทุกวันมากผมว่าเขาเรียกอะไรตอนนี้กำลัง enjoy life มาก
กับการบินบ่อยๆบางคนก็บอกว่ามันหนักหน่วงมากในการใช้เวลาที่บนเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอืม โอ้ไม่ครับผม happy มากครับขึ้นเครื่องคือเรามีหนังดูฟรีฮะ
อ๋อได้นอน
เรา <laughs> เรา
ได้นอน
แล้วก็เรามีข้าวอร่อยๆกินเสร็จเราก็หลับครับไม่
แต่ว่าเรื่องบนเจ็ตลง jet lag ไม่มีผลกับเราเลย
อ๋อไม่ผมผมเป็นคนนอนง่ายครับแล้วก็ปกติคือขึ้นเครื่องหลับถึงที่หมายทำงานได้เลยจะเป็นอย่างนี้ <laughs> ผมโอเคครับใช่กลับถึงไทยก็ปกติถึงไทยลงสนามบินก็เข้าออฟฟิศเลยไม่ใช่ครับไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง jet lag เท่าไหร่
กับ
อืมจริงๆช่วงนี้เหมือนแบบว่าเราโฟกัสไปทางไหนมากมากมากที่สุดอาจจะแบบอีเวนต์หรือว่า
การงาน งานแสดงงานร้อง
ร้องเพลงการแสดงอะไร
แฟชั่นหรืออะไรอย่างนี้
โฟกัสที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นการน่าจะเป็นงานหลังบ้านครับคือตอนนี้ผมใช้เวลาในการคือด้วยส่วนตัวผมมีมีทั้งบริษัทแฟชั่นแล้วก็มีบริษัท entertainment แล้วมันยังมีเขาเรียกอะไรครับเรากำลังจัดเตรียมทีมเพื่อให้มันพร้อมสำหรับทุกๆโปรเจกต์ที่มันกำลังจะเข้ามาในอนาคตแล้วก็ทุกโปรเจกต์ที่เรากำลังเตรียมกันอยู่เพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมจะโฟกัสไปกับการเตรียม
อ่า
เหมือนเตรียมกองกำลังของผมให้พร้อมเพื่อเราจะได้ลุยกันได้เต็มที่
ความ challenge ของผู้บริหารเองค่ะในการเตรียมสิ่งนี้คืออะไรคะ
ครับ ผมว่าถ้าของผมจริงๆผมว่าผมน่าจะเป็นเรื่องการแบ่งเวลาครับเรื่องการแบ่งเวลาแล้วก็เรื่องเรื่องของการที่เราต้องเหมือน keep energy ที่แบบว่า motivate แล้วก็มีพลังเสมอเพราะว่าเหมือนตอนนี้เราเหมือนนอกจากจะเป็นแต่ก่อนนี้เราเป็นแค่ artist วันนี้เราเหมือนเราเป็นหัวหน้าเราเป็นเจ้าของเราต้องแบบเหมือนต้อง drive ให้ทุกคนแบบมี energy ดีๆให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานมันมันเหมือนมันทำเป็นงานที่หนักขึ้นแต่มันก็มันก็ดีที่ได้ทำครับ
เขาบอกว่าทำงานหลายอย่างจะมีปัญหาเข้ามาทุกวันอย่างนี้เกิดขึ้นกับพี่ไบร์ทไหมคะ
เกิดขึ้นครับผมผมเพิ่งเข้าใจว่าทำธุรกิจเหมือนเราเป็นนักแก้ปัญหาเหมือนกัน
อืม
ผมรู้สึกเหมือนการแก้ปัญหาในทุกๆวันแต่ว่าสิ่งที่จะช่วยเราได้คือผมว่าทีมที่ไว้ใจได้แล้วก็ทีมที่ที่แข็งแรงผมมันก็จะช่วยมีเวลามาโฟกัสงานเราตอนนี้ผมแค่อยากจะทำหลังบ้านผมให้เรียบร้อยที่สุดเพื่อให้ผมได้มีเวลาออกมาสื่อสารมีเวลาได้ทำงานหน้าบ้านมากขึ้นมีเวลาได้ได้ทำงาน art มากขึ้นอีกจากที่เคยทำเลย
กำลังใจเป็นไงคะหลังบ้านแน่นไหมคะ
ครับ ดีมากครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ทุกอย่างแข็งแรงแล้วก็เหมือนการออกมาทำงานการออกมาอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการมี passion ในการใช้ชีวิตมี drive เหมือนผมออกมาใช้ชีวิตอย่างตื่นเต้นแล้วก็สนุกในทุกวันเลยครับผมว่ามันมัน happy มาก
แต่ว่าเห็นว่ายุ่งๆอย่างนี้แต่ว่าคุณก็มีเวลาไป
support คุณ
support
ๆอ๋อแน่นอนครับ
แม่ไปไปตามอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคุณแม่ไปดูลูกอย่างเงี้ยแต่
ผม ผม <laughs> ผมว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ผมจัดการเวลาได้ดีขึ้นครับมีเวลาให้ที่บ้านแบบมีเวลากลับบ้านนครปฐมมีเวลาอยู่ออฟฟิศมีเวลาออกกำลังกายมีเวลานอนเต็มที่หมายถึงว่าทุกๆอย่างมันดู balance ขึ้นมีเวลาเขาเรียกอะไรครับในฐานะผมรู้สึกว่าในฐานะศิลปินในฐานะลูกชายในฐานะแฟนในฐานะเพื่อนอยากทำทุกอย่างให้มันให้มันให้มันดีตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่แบบว่าเรา find balance อยู่แต่ว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆครับ
กับการที่ช่วงเวลามันลงตัว มากค่ะเราให้ความสำคัญกับความรักได้เต็มที่แค่ไหนคะที่เทียบกับแต่ก่อน
แปลว่าอะไรนะครับขอโทษ
หมายถึงว่าเราให้เวลากับแฟนอยู่กับแฟนอย่างเงี้ยค่ะเต็มที่กว่าแต่ก่อนยังไงบ้างค่ะ
อ่าครับ อืมผมว่าคล้ายๆเดิมนะครับผมว่า ผมว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่มันดีคือ ก่อนหน้านี้ผมผมรู้สึกผมบางทีผมแบ่งเวลาไม่ค่อยได้หมายถึงว่าบางทีอยู่กับแม่อยู่กับเพื่อนอยู่กับแฟนบางทีเราก็ยังยังพูดเรื่องงานอะ หมายถึงว่าแต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนวันนี้พอเรา เราแบ่งว่าตอนนี้เราพักเวลานี้เราใช้เวลาครอบครัวมันทำให้เวลาเรากลับไปทำงานมันจริงๆมันเหมือนมันมีแรงมีประสิทธิภาพมากขึ้นอะผมว่าตอนนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรเวลามันคล้ายๆเดิมแต่ว่าใช้เวลาทุกวินาทีทุกนาทีอย่างมีคุณค่ามากขึ้น ใช่มันเป็นอย่างนั้นครับใช่
คนในใจเหรอ
เราไม่ใช่แฟนเขาเนาะหมายถึงว่าล่าสุดเหมือนแบบไปทริปต่างประเทศอะไรกันมาด้วยใช่ไหมหรือว่าเป็นทริป
ญี่ปุ่นใช่ไหมครับอ๋อใช่ครับพอดีไปเล่นคอนเสิร์ตคือผมมีเล่นคอนเสิร์ตเขาดาว
อ่า
กับเอ่อกราฟแล้วก็เอ่อพี่ก๊อฟเอฟพีโร่อยู่แล้วแล้วก็เลยเหมือนขนไปกันหมดเลยครอบครัวผม เนเน่ก็ไปดูคอนเสิร์ตให้กำลังใจแล้วผมกราฟเน่เพื่อนเพื่อนผมวงดนตรีอะไรก็ไปเหมือนไปสกีรีสอร์ทไปเที่ยวกันต่อใช่
การที่มีแฟนมีคนรักไปให้กำลังใจหน้าเวทีค่ะมันเติมเต็มในฐานะนักร้องยังไงบ้าง
ดีครับ ผม ผมว่ามันดีมากๆที่เหมือน โลกของเราทุกใบมันมาบรรจบอยู่ในที่เดียวกันนะครับ
อ
หมายหมายถึงมัน
ืม
เหมือนทุกๆอย่างมันคือ เรื่องเดียวกันนะครับหมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องแยกชีวิตเราเราเราสามารถเป็นแฟนเป็นลูกที่ดีพร้อมๆกับเป็นศิลปินที่ดีได้ในเวลาเดียวกันด้วยผมว่ามันคือ เป็นสิ่งที่ทำให้ผม happy มากๆในปีนี้
อืม น้ำเสียงของคนข้างรักเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับพี่ไบร์ท
หรอครับข้างงานด้วยครับตอนนี้
เออข้างรักข้างงานด้วยใช่ไหมคะแล้วคนก็จับตาค่ะวาเลนไทน์นี้ค่ะวันที่สิบสี่นี้จะได้เห็น moment น่ารักน่ารักไหมคะ
<laughs> งานเยอะมาก ครับ ครับผม จะได้เห็น moment ผมครับผมเจอกันที่งาน White Lotus
อ๋อ ไอโลตัส
งานที่ทำงานครับทำงานครับวันที่สิบสี่ผมมีเอ่อเดี๋ยวต้องไปงาน premiere ของ White Lotus กันนะครับ
โอ้ก็ยังทำงานอยู่
ทำงานครับ
เออข้างงานจริงๆเลยค่ะวันนี้
ทำงานครับ
แล้วตอนนี้หลังจากเสร็จงานแล้วจะมีการฉลองอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ผมแม่เดี๋ยวพาแม่ไปทานข้าวต่อครับวันนี้คุณแม่มาด้วยวันนี้พาคุณแม่มาด้วยครับ
อ่าแต่ว่าวันนั้นก็ต้องรอลุ้นนะคะวันที่สิบสี่อาจจะได้มี moment หรือเปล่าอย่างนี้
เออว่าเดี๋ยวน่าจะไปต่อ after party ของเขา <laughs> ไม่น่า
อ่าเป็นปาร์ตี้ของเขาเลย
ลาเลยเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ อ๋อครับครับผม ครับ ครับ